ไหนต้องอดงามๆสักกันมา จำน้อยขนาดครับไม่คิดมาเพชรนะครับนะ
<laughs> เพชรเพชรแต่กี้จำหนักเพชร
อืมกับนอ
หมูปิ้ง
กับหมูปิ้ง อืม
เนาะ
ยอดกะ
เพราะมันหวานมาก
เอาไปยำกันเนาะ อืม น้ำพริกหอม
เออจำจำเอาเนาะ
น้ำพริกนมน้ำพริกหอมครับ
<laughs> เหมาะอยู่เจ้า
อืม กับหมูปิ้งให้หน่อย กินกับผักกาดง่ากำไหว
อีหมู
เอากินกินหมดแล้ว
<laughs> เหม็นเนาะเจ้า
อืม อืม อืม
อันนี้นั่น
กับหมู
ไข่หมูไข่ต้มไข่ต้ม
เอาต้มปะ
นะ
อืม นี่ถ้าน้ำปูใส่กับเป็นน้ำพริกน้ำปูนะครับเนาะแต่ว่ามันใส่น้ำปูครับเจ้าอยู่
แม่น
น้ำพริกน้ำปูสับตึงนะครับเนาะ
<laughs>
มาครับ
ไข่ต้มอูดไปเลยเนาะ
กดไปแล้ว
เอออีเขาถ่า
นี่มัน มาครับผม อืม เป็นเสือเป็นสิงใครว่ากินลาบกินซ่าเนาะกินผักกินแน่นะครับเสือสิงห์ไหมนี่เนาะ
<laughs>
เสียมีตังเลย <laughs> เอาวนกันมาแล้ว